เสริมทัพมาหลายตลาดมากเลยนะซื้อมหาศาลแบบที่แกรี่เนวิลกับคาราเกอร์พูดว่า
อืม เออ อืมๆ ครับ
คุณลงทุนมาขนาดนี้คุณไม่มีศูนย์หน้าที่ไว้ใจได้ได้ยังไง
อืม ผมว่าตอนนี้นะ เฮียท็อตนะ ไม่ต้องไปหาซื้อตัวผู้เล่นเพิ่มหรอก ไปหาซื้อทีมงานดีกว่า ใช่ไหมเพราะว่า เวลาทีมงานที่ช่วยกันบริหารน่ะมันต้องมีหน่อยเพราะว่าตอนนี้แกเหมือนซื้อตัวมั่ว
เอาละครับ post match เปิดฤดูกาลใหม่มาเจอกับพี่อู๋เหมือนเดิม
ครับผม ครับอือฮึ
คุยเรื่องบิ๊กแมตช์เมื่อวานนี้แล้วกันพรีเมียร์ลีก
ครับอือฮึ
ระหว่าง แมนซิตี้กับเชลซี
อา
เป็นไงฮะ
ก็ถือว่าเป็นคู่เปิดสนามที่ถือว่าทำได้ดี กว่าที่ผมคิดนะ
เอาละฮะ
ใจผมว่าตอนแรกที่มาเลสกานะ ผมมองว่าน่าจะเละ
โอ้เหรอแพ้
เออแต่ใจผมนะ
2-0 ยังไม่เละอีกเหรอ
โอ้โฮแพ้กับซิตี้อะจริงๆต้องบอกว่าไม่นับด้วยซ้ำใช่ไหมใครเจอซิตี้อะแพ้ถือว่าไม่นับ
<laughs> แต่มันเป็นต้นซีซั่นไม่ได้เหรอปกติซิตี้จะเครื่องร้อนช้าเนี่ย
แหมก็ต้องยอมรับว่าซิตี้ก็ มันก็คือซิตี้จริงๆ
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าในวันที่ตัวไม่พร้อม โรดี้ก็ไม่อยู่และไอ้พวกเด็กพวกบรรดาดาวรุ่งอะออสการ์บ๊อบก็ไปแล้วใช่ไหมเดี้ยงไปอีกขาหักไปอีก
ออสการ์บอสเจ็บน่าสงสารมาก ครับ
นะครับและหลายๆคนก็ไม่สมบูรณ์ ก็ถือว่าทีมในสภาพไม่พร้อมของเป๊ปก็ยังเป็นเป๊ปเป็นยังค่ำใช่ไหมก็สุดท้ายอาจจะดู
ครับ
เหนื่อยดูหืดแต่มันก็เก็บ3แต้มได้อะ
ก็
ส่วนมาเลสกาที่ผมก็
เห็นอะไร
อย่างน้อยบอลมันมีทรงขึ้นนะผมว่า
ดีกว่าพอชนี่เหรอ
ผมว่าดูดีกว่าพอสด้วยซ้ำนะเพราะใจผมตอนแรกอะ
โอ้เหรอฮะ
มาเลสกาสงสัยคงไม่ไหวคงจะสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเขาโดนไล่ออกแต่ว่าส่งนัดแรก
อะไรที่เห็นว่าดีกว่าโปเชตติโน่
คือบางจังหวะมันยังมีได้โต้บ้างอย่างพอสบางทีมันตื้อๆแต่อาศัยเหนียวใช่ไหมอาจจะไม่แพ้จริงแต่มันเกมรุกมันไม่ค่อยได้ลุ้นอ่ะ อันนี้ถือว่าได้ลุ้นบ้างนะบางจังหวะยังได้บุกซิตี้ยังได้เสียวอยู่แต่ว่าด้วยความของกองหน้านะ
โดนลิฟต์ด้วยไปรอบนึงแล้วก็ที่แจ็คสัน
ใช่จังหวะที่ แฮนด์บอลอะไรอีกนะ
<laughs> แจ็คสันหวังสิ้นหวังเหลือเกิน
<chuckles> เออ ครับ <chuckles> แจ็คสิ้นหวังนี่ก็เหนื่อยใจ
ไม่ประเด็นคือเสริมทัพมาหลายตลาดมากเลยนะซื้อมหาศาลแบบที่แกรี่เนวิลกับคาราเกอร์พูดว่า
อืม เออ อืมๆ ครับ
คุณลงทุนมาขนาดนี้คุณไม่มีศูนย์หน้าที่ไว้ใจได้ได้ยังไงนี่ล่าสุดไปหาโอซิมเฮนแล้ว
อืม อืม ประเด็นเนี้ยผมว่าจะคุยกับคุณป๊อปอยู่เหมือนกันผมว่าตอนนี้นะ เฮียท็อตนะ ไม่ต้องไปหาซื้อตัวผู้เล่นเพิ่มหรอก ไปหาซื้อทีมงานดีกว่า ใช่ไหมเพราะว่า เวลาทีมงานที่ช่วยกันบริหารน่ะมันต้องมีหน่อยเพราะว่าตอนนี้แกเหมือนซื้อตัวมั่ว
แล้วเหมือนลงไปเองนะไปหาเอง
เออ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้มาเลสกาเนี่ยมันอยากได้บ้างหรือเปล่าที่ซื้อมาเห็นไหมแกที่แกมาพูดบอกว่ามีตัวให้เลือกตั้ง40กว่าตัวซึ่งมันต้องมาลองจริงหน้างานผมว่ามันยากนะใช่ไหมพรีเมียร์ปุ๊บคุณต้องมาเริ่มแล้วทีมคุณต้องมีการคาดหวังอะ
ก็ เหมือนแต่ตอน ยากครับ ใครจะคุมได้อะ
เออไม่ง่ายๆอะ
เห็นในนี่ไหมที่เขาแซวใน social media ที่บอกว่าเข้ายิมบางทีต้องรอกันรอยกดัมเบลกัน
เออ <chuckles> ต้อง
คนเยอะจัด
เข้าทีละช็อตทีละชุดอะ <chuckles> มันไม่พอ
มัน
อืม
อะไรเยอะเกินไปจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องดี
ใช่
ไม่รู้ว่าซื้อ
40กว่าคน
มาตุนเอาไว้หลังจากที่มีข่าวว่าจะโดนแบนไม่ให้ซื้อขายหรือเปล่า
เออแล้วยิ่งช่วงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่า
นี่โอ้โหดูสิฮะ
เนี่ยแกเล่นแบบเนี้ย เดี๋ยวแกจะโดน fair play หรือเปล่าเนี่ย นะไอ้ Financial Fair Play เนี่ยจะรอดหรือเปล่าสิ
คือมันมีกระแสข่าวว่าจะย้อนแบนตอนยุโรมันอาบราโมวิชไม่ให้ซื้อขายไม่รู้ว่าเลยซื้อตุนไว้เปล่า
อืม ครับอืมเออ
แล้วก็ออกจากสนามไปตั้งแต่ก่อนหมดเวลา5
อา
นาที
โดนลูกสอง
ไปละ
โดนลูกสองแกก็ลุกออกจาก place ของแกแล้ว <chuckles> โอ้แล้วอารมณ์บอกเลยว่าแกไม่พอใจอะนะอืม
ไม่เอาละ คือคิดว่าน่าจะสู้ซิตี้ได้ดีกว่านี้
ผมว่าแกก็คงคาดหวังเยอะไปมั้ง นะ <chuckles> โอ้โฮคุณเจอซิตี้คุณจะเอาอะไรคุณจะชนะเลยเหรอครับ
<laughs> ทีนี้
อืม
เอนโซมาเลสกาแต่งตั้งเอนโซเฟร์นันเดสเป็นหัวหน้าทีม
อาที่
ไม่มีลิสเจมส์อย่าเรียกว่าแต่งตั้งดีกว่าก็เหมือนกับเอามอบปลอกแขนให้ซึ่งถ้าเป็นฤดูกาลก่อนมันเหมาะสมแล้วว่าเอนโซเล่นดีมากแต่พอมาซีซั่นนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ไปทำให้สปิริตแตก
อาครับ อืมๆๆ อาใช่ๆๆอืม
โอ้ขอโทษแล้วโอเคกลับมานัดแรกคุณให้เป็นหัวหน้าทีมเลยเหรอ
เอออัน
บอกไงฮะ
นี้ผมก็แปลกใจนะเพราะตอนแรกผมนึกว่า จะโดนการลงโทษจากสโมสรมากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะประเด็นน่ะมันแรงนะใช่ไหมประเด็นที่ไอ้ <chuckles> เอนโซทำไว้เนี่ย
ร้องเพลง
โอ้โฮงามไส้เลย <chuckles> ใช่เปล่าล่ะมันประเด็นที่ผมว่ามันละเอียดอ่อนอะ
<laughs> เขาอ้างอะเมาเมื่อคืนนี้
เออ
ฉลองเยอะไปหน่อย
ไม่แต่ว่าจะเมายังไงมันต้องมีบทลงโทษบ้างไง
โอ้
ใช่ไหมเออแต่ผมว่าก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าเล่นดียังไงแต่ว่าพฤติกรรมคุณมันไม่ดีอะแล้วมันจะทำให้ Spirit ในทีมมันแตกเอาอะแล้วยังไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนคุยด้วยหรือยังอะสิใช่ไหมหลายๆคนที่
ให้เป็นหัวหน้าทีมเลย
เออให้เป็นหัวหน้าทีมเลยก็แปลกใจเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อคืนดันซวยด้วย
อ่ะ
<chuckles> มันเป็นประเด็นตัวเองพลาดด้วยสิ
เล่นไม่ดีเลยอ่ะ
ใช่เล่นไม่ดีเอาไม่อยู่เลยนะครับลูก2เนี่ยโดนโควาซิชลากหายเลยอะ
ใช่ โอ้โหสิเล่นดีมากเล่นยิงอย่างสวย
เออโควาซิชนี่เหลือเชื่อเลยอะ
ครับ
อือฮึ
ทีนี้ราฮีมสเตอร์ลิงก็มีประเด็นครับคือเขาขอความชัดเจนกับสโมสร
<clears throat> ครับอือฮึ
แล้วก็หลุดออกจากทีมเลย
ใช่
คนก็วิจารณ์
ผมว่านะสเตอร์ลิงนะน่าได้ความชัดเจนแล้วล่ะ
ชัดแล้ว
เพราะว่า <chuckles> อย่างมาเรสกาออกมาบอกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องของแท็กติก ก็แสดงแต่ว่าคุณไม่อยู่ในแผนการทำเกมใช่เปล่าคุณไม่อยู่ในแท็กติกก็คือเขาไม่ใช้คุณอะ
<laughs> ชัดยัง
อืมแต่ว่าแค่เหลือสัญญาอีกตั้งหลายปีนี่
จะซื้อมาไม่นานนี้เอง
ใช่ไหมเออเหมือนจะแต่2,000อีก3ปีได้มั้ง
น่าจะเชลซีซื้อใครเซ็นยาวอยู่แล้ว
อาสเตอร์ลิงอะ
นะครับก็มีเสียงวิจารณ์สองฝ่ายบางฝ่ายก็บอกว่า
อืม
ก็น่าจะให้ลงเจอกับซิตี้เพราะว่ามักจะทำได้ดีเวลาเจอกับทีมเก่า
อย่างน้อยผมว่า มันมีชื่อสำรองเอาไว้เผื่อใช้
อันนี้ตัดเลย
ก็ยังดีถูกไหมเออนี่แกตัดไปเลยมันก็โอ้โฮน่าเสียดายนะนักเตะระดับเกรดอย่างเงี้ยยังไงอะคุณไม่อยู่ในแผนการทำทีมก็สำรองไว้หน่อยก็ได้แต่นี่โดนตัดออกนี่แสดงว่าตั้งใจจะขายเลยมั้ง
ครับ
อืมเพราะว่าซื้อมาเยอะหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่
เอาตัวแพงๆขายออกไปบ้างอะนะอืม
ครับ ก็เลยทำให้เชลซีไม่ชนะซิตี้ในการเจอกัน10
<clears throat>
เกม
ครับอือฮึ
ต่อจากแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงที่เคยชนะในยุคทูเคิล
อืม แต่
นะครับ
ก็ยุคพอร์ตนี่หนักไปทางเสมอนี่ใช่ไหมยุคพอร์ตนี่เสมอตลอดเลยอืม
เสมอเยอะ 1-1 4-4อ่ะ นะครับอ่ะทีนี้มาทางฝั่งของแชมป์เก่าอย่างเรือเบนสีฟ้าได้เห็นนักเตะใหม่แล้วตอนแรกเนี่ยให้โดกูเล่นขวาซาวินโยหรือว่าซาวิโอเล่นซ้าย
อืม ครับอือฮึ
สักพักหนึ่งก็สลับตำแหน่งมาพอเล่นขวานี่เด่นมากเลยนะ
อืม ใช่ๆๆโอ้โฮแล้วนักเตะจิโรน่าแต่ละคนนี่
อดีตนักเตะจิโรนาเนี่ย
ต้องยอมรับเลยนะแต่ละคนดีจริงๆ
ของดี
แม้แต่อเล็กกาเซียที่ไปเล่นกับเลเวอร์นี่โอ้โฮไม่รู้ไปเก่งตอนไหนอยู่ดีก็มาแล้วเก่งเลย
ครับ
นี่ก็เป็นผลผลิตจากจิโรน่าอีกหนึ่งคนนะครับ
ใช่
แล้วเล่นได้ดีแต่เสียดายเจ็บอีกแล้ว
ครึ่งแรก
เออเล่นได้ครึ่งเดียวนะครับโอ้เป๊ปนี่ปวดหัวแน่
ครับ
นักเตะมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บต้องให้เป๊ปเจอบ้าง <chuckles> เพราะที่ผ่านมาเนี่ยแกก็เจ็บไม่เยอะไงส่วนมากเดอบรอยน์สักคนหนึ่งแล้วที่เหลือยังเยอะอยู่ อันเนี้ยก็ถือว่าบทพิสูจน์เป๊ปบ้างเหมือนกันนะพวกบรรดาดาวรุ่งเจ็บกันเพียบเลยอะอืม
ก็เป๊ปกัวร์ดิโอลาจะมีปัญหาเรื่องฮูเลน อัลวาเรสด้วย ที่ต้องหายไปแล้วตอนแรกออสการ์บ๊อบเนี่ยมันมาดีมากกับแมคคาตี้
อืมๆๆครับอือฮึ อาใช่ บ๊อบ
ขาหัก
อืม
น่าเห็นใจมาก
อย่างน้อยก็ต้องมี3เดือนมั้งนะสำหรับออสการ์บ๊อบอะครับ
ครับแล้วก็โรดี้ยังไม่กลับมาแต่ก็ถือเป็นการออกสตาร์ทที่รวดเร็ว
อืม โรดี้อีก ครับอือฮึ
นะครับแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย100 เกมยิงไป91ประตูครับพี่โอ
ฮาลันด์ก็ต้องยอมรับว่า ก็พร้อมอะพร้อมจะสังหารประตูอะอืม
โหนี่จบ
สุดท้ายก็ยิงได้อยู่ดีนะขอแค่มีโอกาสนะฮาลันด์
ไถ ไปเป็นไงคูคูเรย่า
เออ ก็ผมว่าก็ต้องไอ้นี่หน่อย เพราะว่านัดแรกก็ต้องเห็นใจว่านักเตะมันไปเล่นเกมซะทั้งมียูโรบางคนก็ไปเจอโอลิมปิกผมว่าต้องใช้เวลาหน่อยแหละแล้วยิ่งโค้ชใหม่ก็ต้องให้โอกาสหน่อยอืมเนาะเพราะว่ามัน
เหนื่อย ครับ
ยังเตะไม่พร้อมอะนะเพิ่งจะเริ่มต้นผมว่ารออีกสัก2-3นัดดีกว่า
ครับ
อืม
อ่ะนี่คือนัดเปิดสนามที่เป็นเกมใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีก
ครับอือฮึ
ซีซั่นใหม่นี้นะฮะก็คือแมนซิตี้ชนะเชลซีไป
ใช่ครับ
2-0
อืม
นะครับก่อนลากันไปผู้ชมย้ำอีกทีครับบุนเดสลีกากำลังจะเปิดซีซั่นแล้วนะครับเหมือนที่ได้ดูกันไปก็คือซุปเปอร์คัพ
ครับอือฮึ อืม
ใครที่ยังไม่ดูซุปเปอร์คัพเดี๋ยวดูไฮไลท์ใน YouTube เราได้นะ
โอ้โฮอันนี้ต้องบอกว่าต้องดูเลยครับ
ตายยากจริง
เผลอๆจะเป็นเกมที่มันที่สุดในฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำผมว่าโอ้โฮบรรยากาศเหมือนพวก
โอ้โห รอบชิง
เอลกลาซิโก้เหมือน Der Klassiker เลยอะโอ้โฮแล้วคุณคิดดูอะ12ใบเหลืองให้1ใบแดง
<laughs> เล่นกันโหดมาก
อืม
นี่ครับก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นที่แบบโอ้โห
เออ Lever Time
ไทยตาหน้าแบบซีซั่น2เนี่ยนะ
โอ้
เรียบร้อย
เออน่ากลัวนะ
ยัง
อืม
รับใบโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่เท่าไหร่อ่ะ
โดนใบแดง
นานเลยอ่ะ
ครึ่งแรกอะใช่ไหมเออโดนไปอะมาร์แตง ทาริเยครับโอ้โฮ
โอ้โห เซ็งเลยสตุตการ์ด
แต่ก็อย่างน้อยนะผมว่าแฟนๆบุนเดสได้เห็น2ทีมแล้ว เป็นการเตือนแล้วนะทั้งเลเวอร์ทั้งสตุ๊ตการ์ทเนี่ย <chuckles> ใครเจอเนี่ยอันนี้ของแท้แล้ว
ผมกลัวแค่ตอนไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละไอเดือนแรกผมไม่กลัวเลยสตุตการ์ด
อืม เพราะสตุ๊ตการ์ทเนี่ยตอนนี้ผมว่าเหมือนเขาก็รู้นะว่าเขาต้องไปเล่นฟุตบอลยุโรป
เตรียมระบบเอาไว้
ตอนนี้โอ้โฮเตรียมซื้อกองหน้าเต็มเลยนี่ก็คุยกับกองหน้าไอ้เจ้าบิลาของอตาลันตาอีกอะนะครับยังจะมีเสริมเข้ามาอ
ใช่ ใช่ คือยังีไงกองหน้าก็ต้องซื้อกิลาซี่หายไปแล้ว
กหลายคนเลย ก็มีอุนดาฟใช่ไหมเดมิโรวิช
ใครนะ
ได้มา
ใครนะ คุณดาบ
อุนดาฟ <chuckles> เดนิสอุนดาฟ
คุณดาบนะ
อืม
เกมใหญ่ไม่เคยยิงเลยอ่ะเดี๋ยววันเสาร์นี้เราเริ่มแมตช์แรกนะครับบุนเดสลีกาดอร์ทมุนด์เจอกับแฟรงก์เฟิร์ต
อือฮึ
5 ทุ่มแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็น
อือฮึ เจอของแข็งเลย
บาเยิร์นกับวอฟบวก 2 ทุ่ม 15
โอ้โฮส่วนวอล์ฟบวกนี่ก็ชอบเหลือเกิน เกิดมาเพื่อให้โดนบาเยิร์นยิง <laughs> บาเยิร์นนี่ชอบมาก
ปีนี้นี่
ในการเจอวอล์ฟบวก
มีแต่คนอยากดูบาเยิร์นเพราะว่าอยากให้แฮร์รี่เคนเป็นแชมป์และเป็นนัดแรกของกอมปานี
อืม ใช่ครับก็ถือว่าน่าสนใจว่ากับกองปานีที่หลายคนก็
ครับ
มันก็แบ่งเป็น2ฝ่ายนะ
อืม
บางคนก็โอ้โฮกองปานีมันยังไม่เชื่อมือไม่ได้บางคนก็มองว่าอะ
อ่า
ลองตัวใหม่ๆดูบ้างนะโค้ชใหม่ๆแบบ
อืม
gen ใหม่ๆดูบ้าง
อืม
ก็ถือว่าเราจะได้เห็น4ทีมแล้วสัปดาห์ต่อไปใช่ไหมเพราะเราเห็น2ทีมแล้วเลเวอร์สตุตการ์ดได้เห็นดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นกันบ้างนะครับ
ใช่ครับ อืม ใช่แล้ววีคหน้าค่อยเป็นไลป์ซิกนะ
ครับ
อ่ะประมาณนี้ครับใน post match นะฮะคุณผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาครับ
ครับ